สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมช่องนิพลสวนผลไม้พากินพาเที่ยวครับ วันนี้จะมาจัดการต้นมะหาดนะอย่าเพิ่งขุดนะครับดูก่อนครับ นี่ครับ คุณพ่อตาบอกว่าต้องขุดรากเลยไม่งั้น จะลามไปเลย เป็นต้นมะหาดเนี่ยนะครับเนี่ยต้นแข็ง นี่ครับนี่เราต้องขุด ตอนแรกเขาให้
ตอนหรือเปล่า
ตัดแล้วเอายามาทาตอด้วยซ้ำนะ ผมบอกว่าขุดตัดรากเลยทิ้งเลย ทิ้งเอาไว้ไม่กี่วันเกิดขึ้นตัวนี้ เป็นไม้ลำเป็นไม้นี่โค่นใหญ่ๆแข็งมากเป็นไม้มียาง ไม้เนี่ยไม้มียาง ไอ้เลยยนกัวเลยแหละ ตอนเป็นไม้อ่ะ นี่นะครับต้องตัดราก มาเกิดได้ไงมาจากเม็ดหรือเปล่า มหานี่มีเม็ดไหมพี่แอด นกมากินนะ โอเคครับ เรียบร้อย นี่แหละครับตัดปึ๊บนั่นเนี่ย แค่นี้แหละจบแล้วครับ
เนี่ยแมคโครดีกว่านะถึงเนี่ย
แมคโครมานี่
แมคโคร
เดี๋ยวต้องเอาต้นทุเรียนมาปลูกต้องฝังแป๊บหมด แต่ว่ามัน ยังมีเวลาเดี๋ยวเราว่างๆก่อน เนี่ยกอไผ่ก็จะให้ตัดเหมือนกันเนี่ย
สุมไฟนี่
สุมไฟเลย เขาห้ามก่อไฟด้วย เราเอามาโยนทิ้งเนี่ยนะให้มันเกิดเองอ่ะ เนี่ยเห็นไหม
ไม่น่าเกิดนะตรงนี้
ต้องเอาไฟสุมเลย ให้ตายงั้นไม่งั้นไปคอใหญ่แล้วโอ้โหน่าตั้งแต่ขึ้นสองลำมาให้พี่ยังตัดไม่ตัดนะ เนี่ยสุดยอด ไม่งั้นไม่โตขนาดนี้ โอเคขอบคุณมาก
ทุเรียนนี่ต้องโอ้โหหลายต้นนั่นเนี่ย เนี่ยทุเรียนแล้วมั้งเอา
เขาจะเอามาปลางมั้ง เราเอาทุเรียนมาซ่อมเฉพาะทุเรียนนี่แหละ สามต้นนี่ สามต้น ทีนี้ก็เป็นมะปรางมั้ง ปรางอีกสามต้น พี่เขย่าดูที่ฝนตกแล้วมันออกไหมกระเบื้องนั่นน่ะ น่ะ ลองเขย่าดูสิ ออกแล้วครับ ต้องรื้อออกตอนนั้นมันทำ บ่อเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรอยู่ไม่อยู่นะ เก็บเอาไว้ใช้งานได้ เป็นกระเบื้อง เก่าครับรื้อมา หลายกอง ทำประโยชน์อะไรบ้าง มาทำเล้าทำอะไร ครับ ฝนตกมา พามาดูหน่อยครับฝนตกแล้วดินนุ่มนิ่มชุ่มชื่นดู ไอ้ทุเรียนจะชุ่มชื่นไหมครับหางแย้ ลุ้นยากแล้วครับทุเรียนเรา กว่าจะติดลูกนี่ เมื่อคืนฝนตกดูที่เขาจะสดชื่นแค่ไหน เราดูด้วยนี่ก็รู้นะครับเพราะว่า ทำมานานเนาะ เราดูหางแย้ก็รู้ว่าเขาจะติดหรือไม่ติด นะครับ ไม่มีทางแล้วครับเนี่ยแบบนี้ ไม่มีทางติดแล้วครับ ผมดูข้างบน ดูด้วยตานะครับดูด้วยตาเปล่าก่อน คิดว่าได้สัก10 ลูกนะครับ ได้สัก10 ลูกที่หัวเทียนเขาโตๆนะครับ เอาหัวเทียนเขาแหลมๆนะไม่มีติดแล้วครับถ้าไม่โตตามนะ ต้องโตตามจนบอกเลย หัวเทียนต้อง โตตามนะครับต้องโตตาม ครับคุณผู้ชม หัวเทียนต้องโตตามขึ้นไป หัวเทียนแหลมๆมันน้อยกว่าน้อยไอหัวเทียน เล็กกว่าไอ้ก้านเนี้ย ยังไงก็ไม่ติดหรอกครับ ต้องโตตามนะครับ เอามาลุ้นด้วยกันนะครับ ปีนี้จะได้ เก็บทุเรียนไหมครับ พูดไม่ออกเหมือนกันนะครับ กับอากาศบ้านเราช่วงนี้ ฝนตกก็ระมัดระวังนะครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวดูพนักงานรื้อกระเบื้องหน่อยให้เสร็จนะครับ จะลงมาปลางครับแถวนู้น ลงมาปลางแล้วทุเรียนมาซ่อมทุเรียนเล็ก นี่นะครับฝนตกดีดินนิ่มครับ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้พาเที่ยวสวนหลังบ้านครับผมขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ